สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกขายตรงกับผมวิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสัปดาห์นี้ครับผมขอพาทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักกับธุรกิจขายตรงน้องใหม่ครับนั่นก็คือบริษัทโฮลิวอนจำกัดครับซึ่งผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับผมนะครับก็นั่งอยู่ข้างผมครับนั่นก็คือคุณสุภกิจเนียนนาถสกุลครับกรรมการผู้จัดการบริษัทโฮลิวอนจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นครับต้องถามคุณบอลครับถึงที่มาที่ไปของโฮลิวอนนะ
ครับ
เริ่มต้นยังไงบ้างเริ่มมานานหรือยัง
ก็เราก็เริ่มจากธุรกิจศักดิ์สิทธิ์อลลอยก่อนนะครับ
ครับ
ธุรกิจศักดิ์สิทธิ์อลลอยก็เป็นธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับประตูรั้วสแตนเลสที่เป็นเหล็กสแตนเลสอลูมิเนียมทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เราก็ได้มองเห็นถึงความสวยงามของธุรกิจขายตรงนะครับ เราก็เลยอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจขายตรงครับ
ครับหลังจากที่เข้ามาสู่ธุรกิจขายตรงก็ต้องบอกว่าขายตรงน้องใหม่เกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากมายในทีเดียวนะ
ครับ
เรามีแนวทางและนโยบายรวมถึงวัตถุประสงค์ที่จะช่วยผลักดันให้คนที่จะเข้ามาธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จได้ยังไงบ้างคุณบอล
ครับก็เรานะครับก็จะเป็น บริษัทขายตรงนะครับ
ครับ
สัญชาติไทยที่มีความมั่นคงนะครับ จะช่วย สร้าง อาชีพเสริมให้กับสมาชิกนะครับ แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกให้ดียิ่งขึ้นครับ
ครับในการที่จะเริ่มเข้ามาเนี่ยมันต้องมีกลยุทธ์ที่จะบุกตลาดในช่วงแรกเราใช้กลยุทธ์อะไรครับที่บุกตลาดในช่วงแรกในถนนขายตรงนะฮะ
ครับก็เราก็จะแยกออกเป็น2อย่างนะครับ
ครับ
ก็เราก็จะมีถ้าเราแยกก็จะเป็นออฟไลน์กับออนไลน์นะครับ
อืม
ออฟไลน์ของเราก็คือเราจะใช้ สื่อสารทางผู้นำนะครับผู้นำที่เห็นถึงศักยภาพของเรานะครับก็
ครับ อืม
ในช่วงแรกเราก็จะเน้นที่ทางผู้นำก่อน ส่วนกลยุทธ์ด้านออนไลน์นะครับ เราก็ จะเน้นไปทางด้านสื่อนะครับ
ครับ
ก็พวกหนังสือพิมพ์นิตยสารแล้วก็วิทยุชุมชนครับในช่วงแรกครับ
อืม ครับ เรียกว่าจะเริ่มมีการประชาสัมพันธ์ในส่วนของธุรกิจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นส่วนของวิทยุชุมชน
ครับ
สื่อสิ่งพิมพ์รวมถึงอีกต่างๆมากมายที่เราจะพร้อมที่จะขับเคลื่อนให้เป็นเรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือให้คน เข้ามาสู่ธุรกิจขายตรงประสบความสำเร็จในธุรกิจโฮลี่วอนใช่ไหมฮะนะฮะ
ครับผม
ในช่วงเริ่มต้นนะต้องบอกว่าสินค้าที่เราจะเป็นในเรื่องใบเบิกทางของธุรกิจขายตรงสำหรับโฮลี่วอนนะคืออะไรครับ
ครับสินค้าเรามีอยู่4กลุ่มนะครับ
ครับ
ก็ กลุ่มที่1ก็เป็นพวกอาหารเสริมนะครับกลุ่มที่2ก็จะเป็นพวก สินค้าในครัวเรือน
อืม
กลุ่มที่ 3 ก็เป็นสินค้าเกษตร และกลุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับยานยนต์ครับ
ครับสินค้าที่เรียกว่าเป็นตัวชูธงลบในช่วงเริ่มต้นของ Holy Wall นี่คืออะไรครับเนี่ย
ครับก็เป็นอาหารเสริมนะครับเป็น
ครับ
Holy Berry ครับคาวตองสมุนไพรนะครับแล้วก็ตัวอันนี้คือเป็นตัวเอกนะครับตัวรองเราก็จะเป็นตัวอาหารเสริมสำหรับผู้หญิงครับ
อืม ครับ นะฮะ
ตัวนี้ครับ
ครับ
ครับผม
เรียกว่าก็มีสินค้าที่หลากหลายเนาะที่จะตอบโจทย์ความต้องการของคนที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจรวมถึงคนที่จะสำเร็จในธุรกิจ
Happiness ครับ ครับ
Holy Wall นะ
ครับ
ต้องบอกว่าส่วนของตัวคาวตองเนี่ย เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เริ่มต้นกับการทำธุรกิจกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับตัวนี้นะครับตัวสินค้าพระเอกของเราคาวตอง Holy Berry นะครับก็ได้รับกระแสตอบรับดีนะครับ
ครับ ครับ
ก็ของเรามีจุดเด่นของเราอยู่ที่สูตรนะครับของเราสูตรเราจะได้สูตรที่ลงตัวนะครับแล้วก็รสชาติดีนะครับลูกค้าได้ชิมได้ทานแล้วก็เห็นผลนะครับก็ใช้แล้วก็มีการซื้อต่อบอกต่อกันครับ
อ่าฮะ ครับ ส่วนใหญ่เป็นแนวทางในส่วนของทางผู้บริโภคชิมดีแล้วบอกต่อ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นี่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในส่วนของทาง Holy Wall ที่จะขับเคลื่อนธุรกิจเนาะ
ใช่ครับ ครับก็ของเราก็จะเน้นด้านสินค้าด้วยครับเราก็จะเน้นคัดสรรสินค้าที่ดี
นะฮะ ครับ ครับ
นะครับเข้ามาแล้วก็ให้มีราคาที่ เหมาะสมครับให้สามารถให้กระจายไปได้ให้ทุกคนให้ผู้บริโภคได้ใช้อย่างทั่วถึงนะครับ
อ่า ครับ เรียกว่าไม่แพงจนเกินไปจนคนที่จะไม่สามารถที่จะบริโภคได้
ใช่ ครับ
นะฮะราคาสักเท่าไหร่นะ
ราคาขวดนี้นะครับราคาขายปลีกอยู่ที่
ตัวนี้ ครับ
1,290 ครับราคาสมาชิกอยู่ที่900
ครับผม
บาทครับ
อือหือในส่วนนอกจากไอ้ตัวเนี้ยมันมีตัวรองไหมฮะจากข่าวตองแล้วที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนางเอกอะนางเอกของเรา
ครับ ครับ ตัวรองใช่ไหมครับก็ตัวนี้ครับผม
ครับ Happiness ใช่ไหม
Happiness ครับเป็นตัวของผู้หญิงครับใช่ครับ
ที่วางอยู่ตรงหน้า ครับผมก็ถือเป็นอีกหนึ่งที่จะมาตอบโจทย์สุภาพสตรี
ใช่ ครับก็จะช่วยในเรื่องภายในของสุภาพสตรีครับมดลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะฮะ ครับผมต้องบอกว่าในส่วนของทาง Holy Wall นะครับหลังจากที่ผมเคยศึกษามาดูเห็นว่าในช่วงแรกมีการเริ่มนำสินค้าเกษตร
ครับ
ที่เป็นตัวอีกหนึ่งตัวชูธงลบของธุรกิจ Holy Wall
ครับ
ในช่วงแรกทำไมถึงนำสินค้าเกษตรมาทำมาตรงนี้ครับ
ครับก็ทางที่ครอบครัวผมนะครับก็ได้มีการไปปลูกไร่อยู่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วพอดีก็ได้สินค้าตัวนี้ขึ้นเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
ได้รู้จักสินค้าตัวนี้เกษตร
อืม
แล้วก็ได้ลองทดลองใช้เองแล้วฉันเราทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดี
ครับ อืม
นะครับเราก็เลยทางผู้ใหญ่ก็เลยอยากจะเอาสินค้าตัวนี้
ครับ
เข้ามานำร่องในช่วงแรกเพราะว่าอยากให้เกษตรกรเนี่ยได้ใช้สินค้าที่ดีแล้วก็เพิ่มผลผลิต
อ่า ครับ
แล้วก็ให้ลดต้นทุนเกษตรกรครับอยากให้เกษตรกรมีรายได้มากขึ้นครับ
อืมก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่จะเปิดใจชาวเกษตรกร
ใช่ครับแล้วก็
ส่วนใหญ่นะครับผม
มองเห็นถึงตลาดของเกษตรด้วยครับว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ด้วยครับ
อืม อืมมองว่า โอกาสที่จะเติบโตในธุรกิจขายตรงก็ค่อนข้างสูง
ใช่ ครับ ครับผม
นะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าส่วนของสินค้าเกษตรค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันในธุรกิจขายตรงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคุณบอล
ครับ ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยเรามีการที่จะสื่อสารหรือสร้างการรับรู้เหมือนกันการกระตุ้นยอดขายตรงนี้ยังไงบ้างให้คนหันมาใช้สินค้าของโฮลี่วอนกับสินค้าเกษตรนะ
ครับ ครับก็ช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะมีสินค้าสาธิตไปทดลองไปแจกให้เขาใช้ก่อน
ครับ ครับ อืม
นะครับเพื่อให้เขาลองใช้อาจจะว่าโอเคขอพื้นที่สักส่วนหนึ่งเล็กๆให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์เราดู
ครับ ครับ
แล้วเขาจะเห็นผลว่าเป็นยังไงแล้วเขาจะได้มีการใช้ต่อแล้วก็บอกต่ออย่างนี้แล้วก็ใช้สื่อวิทยุชุมชนด้วยเพราะเกษตรส่วนใหญ่อยู่ที่ต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับ
เราก็ใช้วิทยุชุมชนช่วย
อือฮึ
ในการให้รู้ถึงการรับรู้ของสินค้าเรา
ครับ
ครับ
ในส่วนของวิทยุชุมชนนี่เป็นเขาเรียกเป็นดีเจ
ครับใช่ครับ
เรามีการยิงสปอตโฆษณารวมถึงในส่วนของการสื่อสารตรงนี้ยังไงบ้างในส่วนของทางวิทยุชุมชนนะ
ก็ ครับก็ของเราก็มีการทำสปอร์ตไว้นะครับแล้วก็ให้เอาไปให้ทีมงานเรา
ครับ
คนไหนที่ต้องการสปอร์ตก็เอาให้เอาไปเปิดที่จังหวัดนั้นๆครับแล้วก็อาจจะมีการอัดรายการ
ครับ ครับ
เอาไว้ด้วยครับแล้วก็ไปเปิดเทปครับ
ครับตลาดหลักของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้ตลาดหลักเราอยู่ที่ปราจีนบุรีครับแล้วก็
ครับ
ราชบุรีครับสองที่ครับ
อ่าฮะ อ๋อสองที่ที่เรานำสินค้าตัวไหนฮะที่เป็นเอาไปฮะเป็นเกษตรหรือเปล่ายังไงราชบุรี
ครับ ก็ที่ราชบุรีจะเป็นสินค้าเกษตรเยอะครับผม
ครับผม อือฮึ
ส่วนถ้าที่ปราจีนบุรีเนี่ยครับ
ครับ
ก็จะเป็นสินค้าพวกอาหารเสริมครับ
อือฮึ ตรงนี้เป็นไงบ้างคะหลังจากที่เริ่มต้นรู้สึกว่า ยังไม่ถึงปี7 เดือน
ครับ
กว่าๆเนี่ยกระแสตอบรับของโฮลี่วอนนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับกระแสตอบรับออกมาก็ดีนะครับผม
ครับ
ครับแต่ก็สินค้าเราก็เราเน้นสินค้าชูโรงสินค้านำร่องอะครับ
ครับ อืม
ก็ลูกค้าก็สนใจสินค้าเราใช้แล้วก็บอกต่อ
ครับ
สามารถใช้ต่อเนื่องได้ครับก็ถือว่าค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจครับ
ครับ ถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะหลายๆคนหากจะสนใจมาร่วมธุรกิจกับธุรกิจโฮลี่วอนก็มาเชิญมาได้นะฮะ
ครับผม
ต้องบอกว่าส่วนของจุดเด่นของโฮลี่วอนให้คุณบอลพูดถึงจุดเด่นนิดนึงที่เรียกว่าแตกต่างกว่าค่ายขายตรงน้องใหม่ในช่วงรายการที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง
ครับ ตอนนี้เราเป็นขายตรงน้องใหม่นะครับเราก็ต้องนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับเราก็จะต้องการอย่างนี้ที่เราเคยบอกไว้ว่าเราจะเป็นบริษัทขายตรง
ครับ
สัญชาติไทยที่มั่นคงนะครับสามารถสืบทอดไปยังชั่วลูกชั่วหลานได้นะครับ
ครับ
ครับ
ถือว่าคุณบอลคืออีกหนึ่งนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงเลยก็ได้
ครับ
เป็นยังไงเป็นในส่วนของทางลูกชายของ คุณอะไรนะคุณพ่อชื่ออะไรนะครับ
คุณชนะครับผม
ชนะที่ทำประตูสิทธิ์อลอยนะฮะ
ครับ
หลังจากที่คุณบอลเข้ามาสู่ธุรกิจนี้แล้วมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการ ทำยังไงบ้างที่จะ ผลักดันในส่วนของโฮลีวอนให้ประสบความสำเร็จ
ครับ ในส่วนนี้ครับก็อย่างที่บอกว่าของผมเป็นธุรกิจศักดิ์สิทธิ์อลอยมาก่อนมันก็เป็นเหมือนกับขายซิงเกิล
ครับ ครับ ครับ
แต่ตัวนี้เป็นเครือข่ายมันก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ครับ อืม
นะครับเราก็ต้องมีการปรับกลยุทธ์หลายๆอย่าง
ครับ
ที่ไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ครับ
ครับก็เรียกว่ามีทีมผู้บริหารเยอะไหมครับในส่วนของ
ทีมผู้บริหารก็
ครับ
มีอยู่
ครับ
พอสมควรครับ
อ่าฮะ ก็เรียกว่าเป็นญาติๆกันใช่ไหมที่จะมาร่วมธุรกิจในส่วนของเนี้ย
ครับก็มีในเครือญาติด้วยครับผม
อืมหลังจากมีเข้ามาสู่ธุรกิจแล้วคุณพ่อได้มีการแนะนำการทำธุรกิจตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับครับท่านก็มีการแนะนำบ้างครับผมมีเรื่องอะไรผมก็จะคอยปรึกษาท่านครับแล้วก็แต่ส่วนใหญ่ก็ผมจะเป็นคนคอยดูแลเป็นหลักครับแล้วก็
ครับ อ่าฮะ ครับผม
จะไปปรึกษาผู้ใหญ่อีกทีหนึ่ง
อือฮึ
ครับประชุมกันครับ
ครับถ้าพูดถึงความคาดหวังของโฮลีวอนนะของ
ครับ
คุณบอลเนี่ยมองทิศทางของโฮลีวอนยังไงบ้างนับจากเนี้ย
ครับก็ ปีแรกช่วงต้นเนี่ยมันก็อาจเป็นช่วงเริ่มต้นผมก็ใช้ในการวางพื้นฐานรากฐานเราให้แน่นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วปีนี้เราตั้งใจว่าเราจะเดินอย่างเต็มที่แล้วครับ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจขายตรงน้องใหม่ครับที่น่าจับตามองอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับยุทธศาสตร์การบุกตลาดในปี 2557 นี้ครับสำหรับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347